สวัสดีพี่น้องปองป่ายชบกับพบกับมหานัทคนไทยบ้าน Channel ช่องมหานัทคนไทยบ้าน Channel พี่น้อง บรรยากาศหลังจากเตยลาเนาะพี่น้อง อยู่ที่บ้านหนองบอนแดง อำเภอบ้านบึงจังหวัด ชลบุรีพี่น้อง บรรยากาศหลังเต้ยลาทีมงานเบื้องหลังของเฮา ก็พากันลือเวทีเก็บเวทีพี่น้อง ใส่ ใส่อยู่ใส่ ผู้ใดทิ่มมาไว้ใส่วะ ใส่
ไหมครับ ไหมครับนี่ไหมครับนี่ไหม สายผู้เจ้าปะจ่อได้ครับนี่
บ่ฮู้เด้อนี่เด้อแม่นบ่วะ โอ้ยเก็บไปบ่ครบเด้อนี่ แม่นอีหลีล่ะ ไผมาเก็บจอฝั่งนี้นะเก็บไปบ่ครบ พี่น้องบรรยากาศหลังจากเต้ยลา ทีมเบื้องหลังก็กำลังเก็บห่าน บรรยากาศหลังจากเต้ยลาพี่น้องเก็บห่าน เก็บนางลาน เก็บเวทีเตรียมเข้าไปแสดงโต้พี่น้อง อยู่กทมพรุ่งนี้ รถนั่งลานพี่น้อง ทีมงานเบื้องหลังเฮา กำลังเก็บนั่งลานเก็บเวทีพี่น้อง เตรียมเดินทางต่อไป อันนี้รถไฟพี่น้อง อันนี้รถขอหน้า อันนี้รถนั่งลานพี่น้อง มา มางลงจากนี้พรุ่งนี้ก็ไปตั้งอยู่กทมพี่น้อง อยู่กทมสองมือมือพรุ่งนี้ก็มืออื่น วันต่อมาก็มาชลบุรีคือเก่าแล้วก็เมื่อกลับ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาอยู่สารคาม มางลงหมดแล้วพี่น้อง เออ อันนี้ ทีมงานเบื้องหลังเขาก็มีอยู่ราวๆจักประมาณ สี่สิบคนพี่น้อง รวมทั้งแผนกจอ แอล อี ดี ของ บ่าวนัดนำ บ่าวนัดอยู่แผนกจอ แอล อี ดี พี่น้องบ่าวนัดเก็บเรียบร้อยแล้วล่ะจอ เก็บเรียบร้อยทุกอย่าง ก็เหลือแผนกเวทีคนละแผนกเขาสิแบ่งกันเป็นแผนกพี่น้อง แผนกเวทีแผนก ฟอหน้าแผนกประดับแผนกจอ แอล อี ดี มีทั้งหมดสี่แผนกพี่น้อง ถึงเวลาก็แผนก ก็จะเฮ็ดของแผนกไผแผนกมัน แผนกนี้เสร็จแล้วก็คือจบหน้าที่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมคนเบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แผนกลำโพงพี่น้องเครื่องเสียงมีทั้งหมดห้าแผนกลืมไปแผนกเครื่องเสียงนำ มีแผนกเวที แผนกเครื่องเสียง แผนกจอ แอล อี ดี แผนกฟอหน้า แผนกฉากห้าแผนกพี่น้อง นี่แผนกนางละอันนี้แผนกเวทีพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเบื้องหลังของการแสดงเบื้องหลังของความสวยงาม เบื้องหลังของการเต้ยการห้าว เบื้องหลังของความมันนะพี่น้องเบื้องหลังของความสวยงาม ของวงอ้าวรถติดอีกแล้วบ่นั่นบ่ติดนะ ติดอีกแล้วบ่ อ้าว รถติดอีกแล้วพี่น้อง ติดอีกแล้วบ่
ครับครับเข้ามาเลย
หลายคนอยู่ดอกซอยกัน
ไปเข้ามาเลยเข้ามาเลย อ่าเข้ามาเลย เข้ามานี่เลยเข้ามานี่
เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลูกกู ไหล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  นั่งลานไหลพี่น้อง ต้องคอยระวังพี่น้องทำงานเกี่ยวกับพวกเล็กพวกอะไรนี่ แผนกขอหน้าเสร็จแล้วพี่น้องนี่ปิดรถแล้วขอหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวแผนกนั่งลานแผนกเวทีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจซอยกันพี่น้อง โอ้ยปวดขาพี่น้องจะเป็นอย่างค่อยตกห้านนะ ก้าวพิษอันตอนดึงสายอันไฟใหญ่ สายไปเกาะกับบันไดพี่น้องเลยก้าวพิษขันหงายท้องทวนอยู่ อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง บ่าวนัด ขอให้พี่น้องมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ถูกหวยด้วยเบอร์สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสมปองมุ่งมา่ปรารถนาใดมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจทีมเบื้องหลังของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา สำหรับคลิปนี้มหานัดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ